รวมเครื่องเล่นนะคะที่ห้ามพลาดเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆนะคะมา Disneyland Shanghai ค่ะ มาเริ่มอันแรกกันเลยค่ะหนึ่งคือ Tron นะคะ เป็นรถไฟเหาะนะคะ ที่แบบเหมือนเรานั่งเข้าไปเหมือนเป็นแบบขี่มอเตอร์ไซค์ทุกคน คือมันแรงและเร็วมากเลยสนุกสุดๆเลยนะคะ อันที่สองนะคะคือ Zootopia ค่ะ เครื่องเล่นจะเป็นแบบ ride นะคะ คือนั่งสบายๆนะคะ แล้วก็ทำภารกิจนะคะ แบบว่ามองจอไปนะทุกคนก็คือแบบว่าสวยงามมากๆเลยนะคะจำลองเราเหมือนแบบว่าไล่จับผู้ร้ายแบบนั้นนะคะ อันที่ 3 นะคะเป็น Soaring Over Horizon ค่ะ เครื่องเล่นอันนี้นะคะจะพาเรานะคะท่องโลกนะคะ ไปบนฟ้าค่ะ ไปยังสถานที่ต่างๆนะคะ ทั่วโลกเลยค่ะ คือจอนะคะโค้งเห็นชัดใหญ่เยอะมากๆเลยค่ะทุกคนสมจริงสุดๆเลยนะคะ เครื่องเล่นที่ 4 นะคะ Pirates of the Caribbean ค่ะที่นี่นะคะ คือทำดีมากๆทุกคนเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในหนังเลยนะคะ สมจริงมากๆค่ะ รู้สึกว่าดิสนีย์ที่นี่นะคะ ใช้เทคโนโลยีที่ใหม่มากๆทุกคนภาพคมชัดสมจริงสุดๆเลยนะคะ ถ้า compare กับที่อื่นนะเล่นสุดท้ายนะคะ เหมือนเข้าไปในเหมืองของคนแคระแล้วก็ Snow White เลยค่ะ ก็คือเราจะนั่งเป็นเครื่องเล่นแบบนี้นะคะ ทุกคนเข้าไปเลยค่ะ ก็คือมันจะมีแบบอันนี้ได้ออกเป็นทั้ง indoor แล้วก็ outdoor ด้วยนะคะ ดูสิข้างในสวยมากเลยอะทุกคน คือเป็นบรรยากาศข้างนอกนะคะ outdoor ทุกคนก็คือเครื่องเล่นสนุกมากทุกอันเลยนะคะ แนะนำเลยค่ะ